สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่ สักหลงนะคะ ที่อยู่ที่ไทยที่หล่มสักที่เพชรบูรณ์เนาะ แล้วก็ที่ต่างจังหวัดที่ต่างประเทศเนาะ ก็ต้องขอสวัสดีเนาะ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากซึ่ง หลายท่านนะคะอาจจะถามมาหรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่เห็นเนาะ จะเป็นเลขของสนามบินน้ำเนาะจะ อ่ามันเหมือนกับว่าเป็นเลขประมูลนั่นแหละ แต่ว่าในวันนี้นะคะจะเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมไว้ในคลิปนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบของเจ้าไหนก็ลองลุ้นดูอ่ะของแอสซันนะคะซันลอตเตอรี่อ่ะ ที่เป็นน้องผู้หญิงสวยๆอ่ะเออนะคะที่ลงอ่ะแล้วงวดที่แล้วเนาะมันเข้าชุดสามตัว แล้วคราวนี้ของจ๋าก็ไม่รู้นะว่าชุดไหนจริงชุดไหนปลอม แต่ว่ามีลงมาอีกหนึ่งชุดจ๋าก็เอามาลงในคลิปนี้ ซึ่งถ้า เอฟ ซี นะคะที่ตามอยู่ของซันลอตเตอรี่นะคะ ก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดู ตัวเลขนะคะมีอยู่แค่สี่ชุดนะสามตัวสองชุด แล้วก็สองตัวอีกสองชุด เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับแนวทางของงวดวันที่ สิบหกเดือนแปด สิบหกสิงหาเนาะซึ่งก็เลขมงคลค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะสำหรับเดือนสิงหาเนาะมันมีวันสำคัญเยอะ อ่าแล้วก็ ตัวเลขมาเยอะโอ้ลมแรงนะคะต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยเนาะเสียงลมอาจจะแรงนะคะกลัวฝนตกด้วยแหละ มืดมาเลยนะคะ มาดูนะคะเจ้าแรกนะคะจะเป็นของแอดประเสริฐนะคะจันทพันธ์ ซึ่งหลายท่านก็น่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าจ๋าก็ลงหลายชุดหลายงวดเหมือนกันนะคะสำหรับของแอดประเสริฐเนาะ เลขออกวันอังคารนะคะงวดวันที่สิบหกเดือนแปดเนี้ยเลขออกวันอังคารก็แนวทางนะคะจะมีแปดสาม สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่ หกแปดแล้วก็หนึ่งหกซึ่งเดี๋ยวน่าจะ อืมใกล้ๆวันนั่นแหละ อ่าของแอดประเสริฐนะคะเขาจะมา เขาเรียกว่าอะไรนะมา คิดว่าเลขน่าจะออกเลขต่ำหรือเลขสูงแล้วก็ มีอยู่สองตัวที่น่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะงวดที่แล้วนะคะเข้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะเป็นเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่ง อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ต้องรอนะคะถ้าจะรอเลขจับเลขตัดนะ ของแอดส้มนะคะเดี๋ยวมาดูของแอดส้ม งวดนี้อ่าแอดส้มนะคะเน้นที่ตัวไหน เน้นที่เจ็ดหนึ่งหก นะคะแล้วก็หนึ่งหกกับสองแปดอันนี้ตัวเน้นนะคะ ที่วงไว้คือตัวเน้นส่วนตัวกันกันที่หนึ่งแล้วก็กันที่สองนะคะอ่ะตัวกันนะคะเน้นที่สี่แปดนะคะ แล้วก็จะมีชุดเต็มเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด สี่หกแต่เน้นที่สี่แปดส่วนสามตัวนะจะมีศูนย์สี่แปด ศูนย์สองแปดแล้วก็เก้าศูนย์สี่เน้นที่ศูนย์สี่แปดซึ่งให้ เอฟ ซี ให้ระวังไว้ก็คือหกกับเก้าเนี้ยเป็นตัวเดียวกันนะคะเลขหกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกัน ให้ระวังไว้ด้วยนะคะอาจจะกำหัวอย่างหนึ่งหกก็อาจจะเป็นหนึ่งเก้าอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี ดูไว้นะคะสำหรับเลขด่วนงวดนี้นะคะ อ่าเพื่อนๆมาดูนะคะว่าเลขด่วนนะงวดนี้นะมีชุดสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ก็จะมีทั้งหมดห้าชุดนะจะมี ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด เก้า สี่ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เนาะแล้วก็แปด สาม เจ็ด รางวัลเลขท้ายนะคะเลขท้ายจะมีศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สาม ห้า สาม หก แล้วก็ห้า หนึ่งกับห้า สอง อ่ะสองตัวหกชุดนะคะแล้วก็สามตัวอีกห้าชุด อันนี้จะเป็นเลขด่วนนะคะเลขด่วนหรือว่าเลขเด่นนะก็ เอฟ ซี นะคะต้องแคปไว้ก่อนก็ได้นะคะถ้าจ๋าจับบางทีจ๋าอาจจะจับตัวที่ เอฟ ซี ไม่ชอบอย่างเงี้ย ก็ให้ เอฟ ซี ลองจับดูด้วยนะคะเผื่อว่ามันจะไปตรงใจหรือว่าชนตุ๊ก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 อะไรอย่างงี้นะคะ สำหรับนะคะ Facebook นะคะของรักลูกสาวอาหมวยนะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะแต่ว่า สำหรับแนวทางนี้นะคะรัฐบาลงวดวันที่สิบหกสิงหาเนี้ย ชุดสามตัวนะคะให้มาจะเป็นเก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสามนะคะแต่ว่าของเลขด่วนอ่ะจะให้เป็นแปดสามเจ็ดนะให้เป็นแปดสามเจ็ด อ่ะชุดสองตัวก็คือตัดออกมาจากชุดสามตัวนั่นแหละนะคะแต่ว่างวดที่แล้วนะ แนวทางเนี้ย ของอ่า Facebook รักลูกสาวอาม่วยเนี่ย เข้าชุดสามตัวนะคะเข้าสามตัวซึ่งก็ให้แนวทางมาแค่หางเดียวเหมือนเหมือนชุดอย่างนี้แหละ นะเข้าชุดสามตัวงวดนี้เก้าเจ็ดสาม สองตัวก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าสามแล้วก็เจ็ดสามซึ่งก็เป็นเลขตัดจากชุดสามตัวนะคะ อ่า เอฟ ซี จดนะคะจดหรือว่าแคปไว้ก็ได้นะคะ เดือนนี้เดือนสิงหากันยานะคะเดี๋ยวตุลาเราก็จะได้มาชิมมะขามแช่อิ่มแล้วเนาะปีนี้นะคะมะขามแช่อิ่มก็ อ่าเดี๋ยวจ๋าจะถ้า เอฟ ซี นะคะท่านไหนที่อยากได้มะขามแช่อิ่มหรือมะขามหวานนะ ปีนี้นะคะ อ่าพันพันเขาเรียกอะไรนะ ประกายทองนะมีแน่นอนนะคะสำหรับปีนี้เนาะปีที่แล้วไม่มีนะคะประกายทองทีแรกว่าจะมีแต่ว่ามันหลายอย่างเลยนะคะแล้วปีนี้นะคะเดี๋ยวจ๋า พอดีมีรถนะคะเดี๋ยวจ๋า ไปแบบโอ้ไกลนะคะใช้ระยะทางไกลน่าจะเปิดจองรอบแรกอ่ะหนึ่งร้อยโลนะคะสำหรับมะขามหวานพันธุ์ประกายทองนะคะของปีนี้เนาะ มะขามหวานน่าจะเริ่มต้นเดือนที่เดือนธันวาสิ้นเดือนธันวาเนาะส่วนแช่อิ่มนะคะน่าจะเริ่มนะคะจะเริ่มที่ ไม่ต้นเดือนตุลาก็กลางเดือนตุลาเนาะอ่ะอันนี้นะคะคือแจ้งไว้ก่อนอาจจะแจ้งแจ้งไว้เป็นบางคลิปนะคะแล้วถ้าท่านไหนนะคะที่อยากได้มะขามอะไรเงี้ยจะเอาไปขาย หรือว่าจะเอาไปไว้ทานอะไรเงี้ยให้ไปกดติดตามจ๋าได้ที่เพจของจ๋านะคะนั่นก็คือเพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเนาะ อาจจะมีรูปน้องมะยมอยู่ข้างหลังนะคะเพจจริงนะเพราะว่าตอนนี้เพจเพจปลอมมาเยอะเลยนะคะมีคนเอาหน้าหน้าจ๋าแล้วก็ชื่อชื่อ ตามช่อง YouTube นี่แหละเนาะเอาไปสร้างเพจปลอมนะคะไปเรียกเงินอะไรเงี้ยก็ให้ระวังไว้คือช่องของจ๋านะไม่มีการเรียกเงินนะคะ เลขปลดหนี้นะคะสำหรับเลขปลดหนี้สามตัวนะคะจะเป็นสี่เจ็ดเก้า เก้าสี่เจ็ดก็เลขชุดเดียวกันแต่ว่าเป็นคู่โต๊ดนะสองตัวล่างจะเป็นเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์อันนี้จะเป็นชุดปลดหนี้นะคะ สำหรับของเลข ของอ่าซันลอตเตอรี่นะคะหรือลอตเตอรี่ซันซึ่งเป็นน้องผู้หญิงเนาะที่สวยๆอ่ะ อ่าอยู่หน้า หน้าแผ่นหวยนะคะ วันนี้นะคะอีกหนึ่งชุดที่ฝากมานะจะเป็นหกศูนย์สามกับสี่หนึ่งห้า สองตัวแปดสามกับหนึ่งสามซึ่งถ้าเน้นนะคะจะเน้นที่สี่หนึ่งห้ากับหนึ่งสาม อันนี้ของลอตเตอรี่ซันนะคะ ก็ให้เลขมาน้อยชุดเหมือนกันงวดที่แล้วเข้าชุดสามตัวนะคะสำหรับของซันลอตเตอรี่ สำหรับเลขสนามบินน้ำนะคะ อ่ะเลขสนามบินน้ำนะงวดนี้ให้มาเก้าสามสอง สองตัวเก้าหนึ่ง อ่า แต่ว่างวดก่อนนะคะงวดก่อนอ่ะให้สี่เก้าห้าซึ่งในคลิปนี้นะคะ ชุดนี้นะคะสนามบินน้ำเข้าชุดสามตัวงวดนี้ให้เก้าสามสองของลอตเตอรี่ซันงวดที่แล้วนะคะเข้าชุดสามตัวงวดนี้ให้หกศูนย์สามกับสี่หนึ่งห้าเนาะ แล้วก็อ่ะ ของอาหมวยนะคะ Facebook รักลูกสาวงวดที่แล้วก็เข้าชุดสามตัวงวดนี้ให้มาเก้าสามเจ็ดเพื่อนๆดูนะคะเปรียบเทียบกันได้เลยว่า มีชนไหมหรือว่ามีอะไรใกล้เคียงแต่ว่าที่จับออกมาแล้วมันชนก็จะเป็นเก้าสามแค่นั้นนะคะเก้าสามเนาะสำหรับสามเจ้านี้นะที่ให้แนวทางมาแล้วเข้าชุดสามตัวงวดที่แล้วนะ เดี๋ยวยังไงวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะ อย่าลืมนะคะมะขามแช่อิ่มเดือนตุลาเจอกันมะขามหวานนะคะสิ้นเดือนธันวาเนาะเจอกันหรือว่าอาจจะไวกว่านั้นก็ได้ถ้าเป็นมะขามหมูนะไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ อ่ามะหรือเปล่าเนาะมะขามหมูเพราะว่าโอ้น่ากลัวเหมือนกันนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะคะสวัสดีค่ะ